ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World วันนี้เราจะมาเจาะลึกสิ่งพิเศษ ที่แฟนๆ รถกระบะรอคอยกันอย่างเงียบๆ นั่น ก็คือ Mitsubishi L200 Savanna ปี 2027 นี้ไม่ใช่แค่การปรับโฉมธรรมดาแต่ดูเหมือนว่า Mitsubishi ได้ออกแบบรถกระบะคันนี้อย่างพิถีพิถัน โดยประสานความแข็งแกร่งสไตล์ทันสมัย และความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันเข้าด้วยกันอย่างลงตัวทำให้โดดเด่นในกลุ่มรถกระบะขนาดกลาง เมื่อมองแวบแรก L200 Savanna ดูดุดัน และมั่นใจการออกแบบด้านหน้าดูเฉียบคมขึ้นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ และไฟหน้าดุดัน ที่ให้ความรู้สึกน่าเกรงขามบนท้องถนนเป็นรถกระบะที่ดูดี ทั้งในเมือง และบนเส้นทางขรุขระเส้นสายตัวถังดูสะอาดตาแต่แข็งแกร่งแสดงให้เห็นว่ารถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อใช้งานหนัก ในขณะที่ยังคงดูหรูหรามิตซูบิชิต้องการให้ Savanna รู้สึกแข็งแกร่งมากขึ้น โดยไม่สูญเสียความประณีต ภายใต้ฝากระโปรง 2027 L200 Savanna คาดว่า จะให้ประสิทธิภาพที่แข็งแกร่ง พร้อมประสิทธิภาพที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล หรือเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ จุดเน้นอยู่ที่แรงบิดและความน่าเชื่อถืออย่างชัดเจน นี่คือรถกระบะที่สร้างมาเพื่อบรรทุกลากจูง และขับขี่ทางไกลได้อย่างไร้กังวลความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรด เป็นส่วนสำคัญของเอกลักษณ์ของ Savanna ด้วยระบบช่วงล่าง ที่ได้รับการปรับแต่งเพิ่มเติมระยะห่างจากพื้นดินที่ดีขึ้น และระบบการยึดเกาะขั้นสูงที่ออกแบบมาเพื่อรับมือกับโคลนทราย และพื้นผิวที่ ไม่เรียบได้อย่างมั่นใจ เมื่อก้าวเข้าไปภายในห้องโดยสารคุณจะพบกับความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากรถกระบะรุ่นเก่า ภายในให้ความรู้สึกทันสมัย และเน้นผู้ขับขี่มากขึ้น ด้วยวัสดุที่ได้รับการอัปเกรด การจัดวางแผงหน้าปัดที่ชาญฉลาดขึ้น และจอแสดงผลข้อมูลความบันเทิงขนาดใหญ่ ที่ทำให้ทุกอย่างอยู่ในมือความสะดวกสบายได้รับการอัปเกรดอย่างเห็นได้ชัดทำให้การเดินทางไกล ง่ายขึ้นและสนุกสนานยิ่งขึ้น คุณจะได้รับเบาะนั่งที่รองรับได้ดีฉนวนกันเสียงที่ดีขึ้น และพื้นที่จัดเก็บของที่ใช้งานได้จริงทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันง่าย และไร้ความกังวล ความปลอดภัยและเทคโนโลยีก็มีบทบาทสำคัญใน L200 Savanna ปี 2027 เช่นการคาดหวังได้ถึงคุณสมบัติ ช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบช่วยรักษาเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ และระบบเบรกที่ได้รับการปรับปรุงมิตซูบิชิดูเหมือน จะจริงจังกับการทำให้รถกระ